ไม่มีการดำเนินการใดๆเป็นสิทธิส่วนบุคคลจริงๆพร้อมยังครับข้างล่าง ได้บัตรได้บัญชีทุกคนยังครับ กางบัญชีแบบนี้เลยครับกางบัญชีแบบนี้ชูสูงๆเลยครับ ชูสูงๆเลยครับ พร้อมใบถอนครับเอาใบถอนให้ถูกด้านด้วยนะครับใบถอนให้ถูกด้านชูสูงๆเลยครับเอามาเรียงกันแถวนี้มากๆเลยนะครับพร้อมยังครับ ช่างภาพเรียบร้อยไหมครับ เดี๋ยวเรานับ1 2 3นะครับ พอสิ้นคำว่า3ปุ๊บ ท่านดำเนินการตามใจท่านได้เลยนะครับว่าจะให้ทำอย่างไร คนหัวแดงหลบหน่อยนะครับ เอาไปนั่งอยู่ใกล้ๆกันเลยครับคนที่ใส่หมวก เดี๋ยวให้ช่างภาพจัดก่อนนะครับ คนที่ใส่หมวกไปยืนใกล้ๆธนาคารกรุงเทพเลยครับเราจะได้ภาพใกล้ๆกันตรงนั้น เอาละครับพร้อมแล้วนะครับยืนด้วยก็ได้นะครับคนที่มีใบถอนกับธนาคารบัญชีธนาคารชูเลยครับชูสูงๆเลยครับ อ้าว พร้อมยังครับบัตร ATM อยู่ไหนบัตร ATM อยู่ไหน ชู ATM หน่อย คนที่มีบัตร ATM ครับมีไหมครับมาให้นักข่าวเห็นหน่อย เพราะว่าท่านสามารถดำเนินการ กับบัตร ATM ของท่านได้ เชิญเลยครับบัตร ATM ไปข้างหน้าเลยครับพี่สองคนมาข้างหน้าเลยครับกระโดดข้ามไปก่อนกระโดดข้ามไปก่อน เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับเอาป้ายมายืนใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับ โอเคไหมครับช่างภาพได้มุมกล้องหรือยัง พร้อมยังครับช่างภาพ เดี๋ยวอาจารย์เยี่ยมยอดจะดำเนินการให้ดูและทำตามนะครับหลังจากนับ1 2 3แล้วนะครับ เอาเฉพาะสมุดบัญชีอย่างเดียวครับชูสูงๆนะครับ คอยทำตามอาจารย์เยี่ยมยอดนะครับ เอายังครับ เอายัง ส่งเสียงโห่ร้องหน่อย เอาละครับพร้อมแล้วนะครับ ช่างภาพเตรียมตัวนะครับผมจะเริ่มนับแล้ว เอาบัตรก่อนบัตร ATM อยู่ไหนครับบัตร ATM อ้าวกระแทกบัตร ATM ให้ดูก่อนใบแรกลองหักดูครับ มีไหมครับมีบัตร ATM ไหม โอเคครับเอาหลังจากนี้เตรียมตัวนะครับ1 2พวกเรานับพร้อมกันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พวกเรานับพร้อมกันเลยนะครับนับ3นะครับ1 2 3ค่อยๆฉีกช้าๆช้าๆฉีกแล้วอย่าเพิ่งครับถือไว้ฉีกแล้วถือไว้ฉีกแล้วถือไว้ฉีกให้มากๆถือไว้เดี๋ยวจะนับ1 ถึง 3อีกรอบแล้วค่อยปล่อยบนฟ้านะครับช่างภาพเตรียมตัวเลยนะครับ เอาพวกเราช่วยกันนับครับฉีกยังครับ1 2 3 ปรบมือดังๆแล้วครับพี่น้องครับ ปรบมือดังๆอีกแล้วครับ ส่วนรายละเอียดและเหตุผลนะครับขอเชิญนักข่าวสัมภาษณ์อาจารย์จรัญกับอาจารย์ดร.